สวัสดีครับ วันนี้เรามีคำหนึ่งในทางธรรมที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ คือคำว่า นิพพิทา ที่เรามักจะแปลกันว่าความเบื่อหน่าย ซึ่งปกติพอพูดว่าเบื่อเนี่ย ฟังดูเป็นเรื่องลบนะ แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ยความรู้สึกนี้กลับกลายเป็นเหมือนประตูสู่การหลุดพ้นไปได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากรายงานการวิจัยชิ้นหนึ่ง ที่วิเคราะห์มาจากพระไตรปิฎกโดยตรงเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่จะว่าไปแล้วก็พลิกความเข้าใจเดิมๆของหลายคนไปเลยนะคะ
ครับ ที่ผมว่ามันท้าทายความคิดมากๆเลยก็คือ แล้วความเบื่อแบบนี้มันต่างจากความเบื่อในชีวิตประจำวันของเรายังไง เช่นแบบเบื่องาน เบื่อรถติด หรือบางทีเบื่อของเล่นชิ้นเก่าอยากได้ชิ้นใหม่ มันคือความรู้สึกเดียวกันหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลย ความเบื่อสองแบบนี้ ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ความเบื่อทางโลกเนี่ย มันเหมือนเด็กที่เบื่อของเล่นชิ้นเก่า แล้วก็ร้องจะเอาชิ้นใหม่
อ๋อ
คืออยากได้ชิ้นที่ดีกว่า สวยกว่า มันถูกขับเคลื่อนด้วยความอยากที่ไม่สิ้นสุด
ครับผม
แต่นิพพิทาเนี่ยคือเด็กคนเดียวกันที่โตขึ้นมาแล้ว แล้วมองกองของเล่นทั้งหมดนั่นแหละค่ะ แล้วก็เข้าใจว่า อ๋อ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนสุดท้ายมันก็เป็นแค่พลาสติกเหมือนกันหมด แล้วเขาก็เลยเลิกสนใจของเล่นไปเอง แบบสงบสงบ
โห ภาพชัดเลยครับ คือเบื่อเกมทั้งกระดานไม่ใช่เบื่อแค่ตัวหมากตัวใดตัวหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ นิพพิทาเกิดจากปัญญาที่เห็นความจริง ไม่ใช่เกิดจากความหงุดหงิดที่ไม่ได้ดั่งใจ
เข้าใจเลยครับ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ การทำความเข้าใจว่า ไอ้ปัญญาที่ว่าเนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้ยังไง แล้วเราจะใช้มันเป็นเครื่องมือได้ยังไงบ้าง ที่บอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนนี่ก็น่าสนใจมากงั้น เครื่องมือชุดแรกที่งานวิจัยนี้นำเสนอมาเพื่อสร้างจุดเปลี่ยนที่ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ
ในนิพพิทาสูตรนะคะ พระพุทธเจ้าท่านให้เครื่องมือมาเป็นชุดเลยค่ะ เรียกว่าสัญญา 5
สัญญา 5
ค่ะ หรือการฝึกฝนการรับรู้ 5 รูปแบบที่ออกแบบมาเพื่อรื้อถอนความหลงไหลในสิ่งต่างๆ โดยตรงเลย ข้อแรกคือ อสุภสัญญา หรือการพิจารณาเห็นว่าร่างกายนี้ไม่งาม และข้อ 2 คือ อาหาเรปฏิกูลสัญญา การพิจารณาว่าอาหารเป็นของ ปฏิกูลหรือน่าเบื่อหน่าย
อืม
ทั้งสองข้อนี้จะทำงานในธีมเดียวกันค่ะ คือการมองให้ทะลุเปลือกนอกที่สวยงาม ไปเห็นความเป็นจริงทางชีวภาพ
ผมต้องยอมรับตรงๆเลยนะ ว่าการมานั่งนึกถึงร่างกายว่าไม่งาม หรือนึกถึงซากศพนี่ ฟังดูแล้วมันน่าหดหู่มากกว่าน่าหลุดพ้นนะครับ หลักการนี้มันป้องกันไม่ให้เรากลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายไปได้ยังไงครับ
เป็นข้อกังวลที่สมเหตุสมผลมากค่ะ จุดสำคัญคือเป้าหมายของมันไม่ใช่การสร้างความรังเกียจหรือความซึมเศร้านะคะ
ครับ
แต่คือการสร้างความเป็นกลางทางอารมณ์ต่อสิ่งที่เราเคยหลงไหลมันมากๆ มันคือการฝึกเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่มองร่างกายตามจริง ว่าประกอบด้วยผมขนเล็บ ฟันหนัง
อ๋อ
มีของเหลวไหลเวียนแล้วก็เสื่อมสลายไปตามเวลา พอเราเห็นความจริงตรงนี้บ่อยๆ เนี่ยอำนาจของความสวยงามที่สื่อต่างๆ พยายามสร้างขึ้น มันจะลดลงไปเองค่ะ
เหมือนเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันต่อค่านิยมความงามในยุคโซเชียลมีเดียเลยนะครับ ที่ทุกอย่างมันต้องดู perfect ไปหมด
ถูกต้องเลยค่ะ มันช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของภาพลักษณ์จอมปลอมเหล่านั้น ส่วนเรื่องอาหารก็หลักการเดียวกันเลย มันเหมือนเวลาเราเห็นโฆษณาเบอร์เกอร์ที่สวยงามน่ากินมากๆ แต่ความจริงคือ พอเราเคี้ยวในปากมันก็เละผสมกับน้ำลาย
จริงครับ
ไม่ต่างจากอาหารอื่นๆ สุดท้ายก็กลายเป็นของเสียเหมือนกัน การพิจารณาแบบนี้มันช่วยดึงเรากลับมาสู่ความจริง ลดพลังของความอยากที่เกิดจากรูป รส กลิ่นเสียงได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เท่ากับว่า 2 ข้อแรกคือการทำความเข้าใจความเป็นจริงของกายเราเอง แล้วเครื่องมือชุดต่อไปล่ะครับ
เครื่องมือชุดต่อไปจะขยายมุมมองออกไปให้กว้างขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 คือ สัพพโลเกอนภิรัตสัญญา
สัพพโลเกอนภิรัตสัญญา
ค่ะ คือการเห็นว่าไม่มีที่ไหนในโลกหรือในภพภูมิเนี่ยน่าเพลิดเพลินอย่างแท้จริง และข้อ 4 คือ สัพพสัมขาเรสุอนิจจานุปัสสี คือการเห็นความไม่เที่ยงในทุกสรรพสิ่งสองข้อนี้คือการมองให้เห็นความเป็นจริงในเชิงปรัชญาแล้วค่ะ
การไม่ยินดีในโลกทั้งปวง ฟังดูสุดโต่งเหมือนกันนะครับ หมายความว่า แม้แต่ความสุขในสวรรค์ ก็ยังไม่น่าปรารถนาเลยครับ
ใช่ค่ะ เพราะในมุมมองของพุทธศาสนาเนี่ย แม้แต่สวรรค์ก็ยังไม่เที่ยง มีวันหมดอายุ
อ๋อ มีวันหมดอายุด้วย
ใช่ค่ะ พอใช้บุญหมดก็ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก การปฏิบัติข้อนี้เปรียบเหมือนการถอนสมอของจิตใจ คือพอมองไปทางไหน ก็ไม่เห็นฝั่งที่ปลอดภัยจริง ๆ จิตมันถึงจะหยุดแสวงหาที่พึ่งภายนอก
อืม
แล้วหันกลับมาหาทางออกจากวงจรนี้จากภายใน เนี่ยแหละค่ะคือจุดกำเนิดของนิพพิทาแท้ๆ ที่ไม่ใช่ความเบื่อโลกแบบซึมเศร้า
พอจะเห็นภาพแล้วครับ คือพอเห็นว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ มันก็แค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การจะไปยึดมั่นถือมั่นกับอะไรก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าเหนื่อยหน่ายไปเอง
ใช่เลยค่ะ และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายในชุดนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
ตัวเร่ง
ค่ะ นั่นคือข้อที่ 5 มรณสัญญา การระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ข้อนี้ถูกวางไว้ท้ายสุดเพื่อกำกับการปฏิบัติข้ออื่น ๆ ทั้งหมดเลย
เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าเวลาของเรามีจำกัดนะ อย่ามัวเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่เป็นแก่นสาร
ถูกต้องค่ะ เมื่อเราระลึกอยู่เสมอว่า ลมหายใจเข้า อาจเป็นลมหายใจสุดท้าย มันจะเกิดภาวะที่เรียกว่าสังเวช
สังเวช
ค่ะ คือความเร่งด่วนทางจิตวิญญาณ มันจะเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติทำให้เกิดความเพียร ไม่ผัดวันประกันพรุ่งในการทำสิ่งดีๆ หรือการฝึกฝนจิตใจ มันทำให้การพิจารณา4ข้อแรกเข้มข้นและจริงจังขึ้นมากเลยค่ะ
ก็น่าสนใจนะครับว่าเครื่องมือ 5 ชิ้นนี้ดูเป็นระบบมาก แต่ในรายงานก็บอกว่านี่ไม่ใช่วิธีเดียวที่จะสร้างนิพพิทาได้ ยังมีเส้นทางอื่นอีก แสดงว่าหลักธรรมมีความยืดหยุ่นสูงมาก
ใช่ค่ะ นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมะเลย คือมีหลายเส้นทางแต่มุ่งสู่ยอดเขาเดียวกัน ในงานวิจัยชี้ไปอีก2เส้นทางหลักที่น่าสนใจมาก คืออิทธิบาท 4 และโพชฌงค์ 7 ค่ะ
เดี๋ยวสิครับ ผมสับสนนิดหน่อย อิทธิบาท 4 ข้อแรกคือฉันทะ ซึ่งคือความพอใจ ความอยากทำใช่ไหมครับ แล้วมันจะไปสร้างความเบื่อหน่ายได้ยังไง ดูเหมือนจะตรงกันข้ามกันเลย
นั่นเป็นจุดที่ลึกซึ้งมากค่ะ มันคือการใช้พลังในทิศทางตรงกันข้าม เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนการเปลี่ยนทิศทางของจรวดนะคะ ปกติตัณหาหรือความอยากทั่วไปเนี่ยคือจรวดที่พุ่งไปหาความสุขทางโลก
ครับ
แต่ธรรมฉันทะในอิทธิบาท 4 คือการจับจรวดลำเดียวกันนั้น หันหัวมัน180 องศา แล้วใช้เชื้อเพลิงเดิมนั่นแหละ พุ่งทะยานออกจากแรงดึงดูดของวัฏฏะสงสาร
โห
พอเราใช้ความอยากหลุดพ้นนี้เป็นแรงขับเคลื่อน หรือฉันทะ ประกอบกับความภาคเพียรหรือวิริยะอย่างต่อเนื่อง ผลก็คือกิเลสจะถูกเผาผลาญไปเรื่อยๆ การได้เห็นซากของกิเลสที่ตายไปเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในตัวกิเลสเอง
โห เป็นการเปลี่ยนพลังลบให้กลายเป็นพลังบวกเพื่อการหลุดพ้นอย่างแท้จริงเลย แล้วอีกเส้นทางหนึ่งโพชฌงค์7ล่ะครับทำงานยังไง
โพชฌงค์ 7 หรือองคธรรมแห่งการตรัสรู้7ประการก็มีเป้าหมายเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะองคธรรมข้อสุดท้ายคืออุเบกขา
อุเบกขา
ค่ะ ความวางเฉย ซึ่งสัมพันธ์กับนิพพิทาอย่างลึกซึ้ง อุเบกขาในที่นี้ไม่ใช่ความเฉยเมยแบบไม่ใส่ใจนะคะ
ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่ค่ะ แต่มันเป็นความสงบนิ่งของนักโต้คลื่นที่ชำนาญ ที่เห็นคลื่นยักษ์หรือสังขารก่อตัว แล้วก็สลายไป แต่ใจของเขานิ่งอยู่บนกระดานไม่ได้ไหวเอ็นตามแรงคลื่นไปด้วย เป็นความวางเฉยที่เกิดจากการเห็นความจริงว่า อ๋อ ทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเอง จึงเบื่อหน่ายที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือให้ค่ากับมันอีกต่อไป
งั้นก็เท่ากับว่าไม่ว่าจะเริ่มจากการพิจารณาความจริงที่น่าเบื่อหน่ายของโลก หรือเริ่มจากความอยากที่จะเป็นอิสระ สุดท้ายปลายทางก็คือสภาวะจิตที่สงบและเป็นกลางเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ กระบวนการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะคะ แต่เป็นไปตามลำดับเหตุผลที่ชัดเจนในทางธรรม เริ่มจากยถาภูตญาณทัศนะ คือการเห็นตามความเป็นจริงแบบนักวิทยาศาสตร์ที่เราคุยกันตอนแรก
ครับ
พอเห็นจริงแล้วก็เกิดนิพพิทา คือความเบื่อหน่ายแบบที่เด็กโตเลิกสนใจของเล่น เมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็เกิดวิราคะ คือการคลายความยึดติดโดยสมัครใจ และสุดท้ายเมื่อคลายความยึดติดได้หมดจด ก็จะเข้าสู่วิมุตติ คือความเป็นอิสระหรือความหลุดพ้นนั่นเองค่ะ
ในงานวิจัยมีอุปมาอุปไมยที่ช่วยให้เห็นภาพลำดับขั้นตอนนี้ไหมครับ
มีอุปมาที่คลาสสิกมากค่ะ ท่านเปรียบเหมือนสุนัขที่กำลังแทะกระดูกที่ไม่มีเนื้อ
สุนัขแทะกระดูก
ค่ะ ตอนแรกมันก็แทะไปเรื่อยๆ ด้วยความหวังว่าจะเจอเศษเนื้อซึ่งก็คือความหลง แต่เมื่อมันใช้ปัญญาพิจารณาจนรู้ความจริงว่ากระดูกชิ้นนี้ มันไม่มีรสชาติอะไรเลย หรือยถาภูตญาณทัศนะ มันก็เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา หรือนิพพิทา และสุดท้ายก็ตัดสินใจคายกระดูกชิ้นนั้นทิ้งไปเอง โดยไม่ต้องมีใครบังคับ ซึ่งก็คือวิราคะค่ะ
เป็นภาพที่ทำให้เข้าใจกระบวนการทั้งหมดได้ง่ายขึ้นมากครับ คราวนี้มาถึงเรื่องสำคัญเลย คือเราจะเอาหลักการที่ดูเหมือนจะลึกซึ้ง และเข้มข้นขนาดนี้มาปรับใช้กับชีวิตคนทำงานในเมืองใหญ่ ที่ต้องเจอกับเรื่องต่างๆ มากมายได้อย่างไรบ้างครับ
ประยุกต์ใช้ได้ในทุกขณะเลยค่ะ อย่างแรกที่ชัดเจนมากคือการบริหารความเสี่ยงของชีวิต ด้วยมรณสัญญา
การระลึกถึงความตาย
ใช่ค่ะ มันคือเครื่องมือบริหารเวลาที่ดีที่สุดเลย เมื่อเราระลึกว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอยู่จริง เราจะจัดลำดับความสำคัญในชีวิตใหม่ได้ทันที เราจะลดเวลาให้กับเรื่องไร้สาระ ความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ แล้วหันมาใส่ใจคนที่เรารัก และทำสิ่งที่มีคุณค่าจริง ๆ มากขึ้น
จริงด้วยครับ การทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กไปเลย ถ้ารู้ว่านี่อาจเป็นวันสุดท้ายของเรา
แน่นอนค่ะ และอีกเรื่องคือการบริโภคด้วยปัญญา ในยุคบริโภคนิยมแบบนี้นะคะ เราสามารถประยุกต์หลักการพิจารณาอาหาร มาใช้กับการเลือกซื้อสินค้าได้เลย โดยพิจารณาถึงต้นทุนที่แท้จริงของสิ่งนั้น ไม่ใช่แค่ป้ายราคา แต่รวมถึงต้นทุนทางสิ่งแวดล้อม ต้นทุนทางจริยธรรม
อ๋อ
เพื่อให้เราบริโภคตามความจำเป็นจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อสนองความอยากที่ไม่สิ้นสุดที่โฆษณาพยายามสร้างขึ้นมา
และในรายงานก็ยังได้ยกคำสอนที่เป็นรูปธรรมมากๆ จากครูบาอาจารย์ อย่างหลวงปู่ชาสุปโทด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านเก่งมากในการย่อยหลักธรรมที่ลึกซึ้งให้กลายเป็นเรื่องราวที่เข้าใจง่าย ท่านมีอุปมาเรื่องกล้วยเปลือกดำค่ะ
กล้วยเปลือกดำ
ท่านเปรียบความสุขทางโลกเหมือนกล้วยที่สุกงอมจนเปลือกดำแล้ว ภายนอกอาจดูไม่สวยงาม แต่คนก็ยังอยากกินเพราะรสชาติมันหอมหวาน
ครับ อันนี้คืออสาทะหรือคุณของมัน
ถูกต้องค่ะ แต่นิพพิทาคือปัญญาที่รู้ไปอีกขั้นว่า แม้รสจะหวานอร่อย แต่กินมากไปแล้วท้องอืด ไม่สบาย ซึ่งก็คืออัตถีนภะหรือโทษของมัน สุดท้ายพอชั่งน้ำหนักระหว่างคุณกับโทษแล้ว จึงตัดสินใจวางกล้วยนั้นลงด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความรังเกียจ
โอ้โห เป็นการตัดสินใจที่เกิดจากปัญญาจริง ๆ ไม่ใช่อารมณ์เลย
และอีกคำสอนหนึ่งของท่านที่ดิฉันคิดว่าทรงพลังมากสำหรับคนยุคนี้ คือเรื่องแก้วที่แตกแล้ว ท่านสอนให้มองแก้วสวยๆ ที่เราใช้ดื่มน้ำอยู่ทุกวัน ว่ามันเป็นของที่แตกแล้วตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่แตก
หมายความว่ายังไงครับ ให้มองว่ามันแตกแล้วทั้งๆที่มันยังดีๆอยู่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ คือการยอมรับความจริงว่า ธรรมชาติของแก้ว คือความเปราะบาง และต้องแตกในวันใดวันหนึ่ง เมื่อเราใช้แก้วใบนั้นด้วยความเข้าใจความจริงข้อนี้ เราจะใช้มันอย่างทนุถนอม และเมื่อวันหนึ่งมันหลุดมือตกแตกจริง ๆ ใจเราจะไม่เป็นทุกข์มาก
อ๋อ
เพราะในความรู้สึกของเรา มันได้แตกไปแล้วตั้งแต่วันแรกที่เราเห็น นี่คือการเจริญอนิจจสัญญา หรือการเห็นความไม่เที่ยงในชีวิตประจำวันที่ชัดเจนและทำได้จริงที่สุดเลยค่ะ
คำสอนเรื่องแก้วที่แตกแล้วนี่ โอ้โห มันเปลี่ยนมุมมองต่อทุกสิ่งที่เราเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบ้าน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์
ถูกต้องค่ะ มันคือการอยู่กับความจริง
พอเราเจาะลึกกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมเห็นภาพชัดเจนเลยว่า นิพพิทาสูตรไม่ได้สอนให้เราปฏิเสธโลก หรือมองโลกในแง่ร้ายเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นการนำเสนอสิ่งที่เรียกว่า สัจจะนิยมเชิงปฏิบัติ หรือ pragmatic realism
แก่นของมันก็คือสิ่งนั้นเลยค่ะ สภาวะนิพพิทาที่เกิดจากการปฏิบัติคือสภาวะจิตที่เป็นอิสระ มีพลังและสะอาดจากอำนาจของความอยากและความไม่อยาก ซึ่งจะนำไปสู่ความสงบเย็นที่แท้จริง ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ตามค่ะ
วันนี้กระจ่างแจ้งมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ การเปลี่ยนมุมมองจากความหลงไหลไปสู่การรู้เท่าทันนี่เอง คือกุญแจสำคัญที่จะไขประตูสู่อิสรภาพ และคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้ลองขบคิดกันต่อก็คือ ในชีวิตประจำวันของเรา ภาพลวงตาเรื่องอะไรที่เรายอมรับความจริงเกี่ยวกับมันได้ยากที่สุดคะ